สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยจะมา แนะนำ วิธีการพับเหรียญโปรยทาน เป็นรูปตะกร้อนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เป็นตะกร้อรูปกลมๆ แล้วเราก็จะเอาเหรียญไว้ข้างใน เมื่อก่อนเคยเอาใบมะพร้าวใช่ไหมคะ มาพับเล่นกัน พับเป็นตะกร้อเล่นกัน แต่ตอนนี้ ก็เลยเอามาดัดแปลงใช้เป็นริบบิ้น ในการพับ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองพับ กันดูนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเป็นริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นสีต่างๆ ที่เราต้องการจะเอามาห่อ นี่หน่อยใช้เป็นของยี่ห้อนี้นะคะ ดับเบิล เลือกสีที่เราต้องการมา แล้วก็จะมี เหรียญที่เราจะเอาไว้ใช้ห่อนะคะ เหรียญบาท เหรียญ2บาท เหรียญ5แล้วแต่ว่าเป็นเหรียญที่เราอยากจะใช้ แล้วก็จะมี สายวัด กรรไกรนะคะ อุปกรณ์ในการใช้ห่อ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ตัดริบบิ้นสีที่เรา ต้องการจะพับนะคะ ให้ได้ความยาวอยู่ที่ 16 นิ้วครึ่งนะคะ ในการพับเราจะใช้2เส้นนะคะ พอได้แล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัดริบบิ้นเสร็จก็พับครึ่ง พับตรงกลางเลย ทั้ง2เส้น ในการสาธิตนี้หน่อยจะ ใช้เป็น2สีนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เห็นความแตกต่างกัน แต่ถ้าเพื่อนๆใช้สีเดียว ลักษณะการทำก็เหมือนกัน แต่อันนี้หน่อยจะทำใช้2สีเพื่อที่จะได้มองเห็นความ เวลาเราถักจะได้เห็นความแตกต่างกันนะคะ พอพับครึ่งได้แล้วใช่ไหมคะ ก็เอาสีแดง มา สอดเข้าตรงกลางของสีเหลือง ให้เขาเกี่ยวกันแบบนี้นะคะ เอานิ้วโป้งกดไว้ พอได้แบบนี้เสร็จ ให้เพื่อนๆขยายเขานิดนึงเอาสีแดงที่อยู่ข้างบนเนี่ย ลงไปข้างล่าง ถักลงไปข้างล่าง แล้วเอาสีเหลืองที่อยู่ข้างล่าง ขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาข้างบน ทับนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาสีแดงทับเส้นสีเหลือง ดึงออกมาเขาก็จะมาอยู่ แบบนี้ พอรอบที่สอง เส้นสีเหลืองที่อยู่ เอาขึ้นมาทับเส้นสีแดงนี้นะคะ แล้วพอเส้นสีแดงนี้ฝั่งทางซ้ายมือเนี่ย เอาทับลงไป เอาลงไปข้างล่าง ของเส้นสีเหลือง เนี่ยค่ะพอเสร็จและเอาสีแดงไว้ข้างบนเส้นสีเหลือง เขาก็จะออกมาใน ลักษณะแบบนี้ พอครั้งที่สามเอาสีแดงเขาก็จะมาอยู่คู่กันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เอาเส้นสีแดง ที่เป็นเส้นอยู่ข้างล่างเนี่ย ขึ้นมาข้างบน ทับเส้น พอฝั่งทางซ้ายมือสีเหลือง เส้นนี้เส้นริมเนี่ย ก็เอาลงไปข้างล่างเอาไป ใต้เส้นสีเหลืองอีกเส้นหนึ่งนะคะ พอมาอยู่ตรงกลางให้เอาสีเหลืองทับเส้นสีแดง เขาก็จะเริ่มโค้งเข้าแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็เอาเหรียญมาใส่ ไว้ข้างใน แล้วเราจะทำแบบนี้ไป เรื่อยๆเลยนะคะ พอเขาเริ่มโค้งแล้วใช่ไหมคะเราก็ม้วนเขาเข้าแล้วดึงให้แน่น ถ้าริบบิ้นพับก็ จัดให้เขาแบบ ดึงเข้าลูก เนี่ยค่ะพอม้วนเข้าไปเขาก็จะเริ่มเป็น สี่เหลี่ยมเป็นตะกร้อ เราจะทำอย่างนี้ไป เรื่อยๆเลยนะคะก็คือฝั่งทางด้านขวาเนี่ย เราก็จะเอาขึ้นมาทับ พอริมฝั่งซ้ายเราก็จะเอาลงไปข้างล่าง เส้น แล้วพอมาอยู่ตรงกลาง ก็เอาทางด้านซ้ายเนี่ยทับขวา นะคะก็ดึงให้เขาแน่นๆไปด้วย พอรอบถัดไปก็ทำเหมือนเดิม ทำไปจน ริบบิ้นปลายริบบิ้นของเราเนี่ยเหลือน้อยนะคะ เนี่ยค่ะพอริบบิ้นของเราเหลืออยู่ประมาณนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็เอาตัวนี้ เอาที่อยู่ขวามือสุดเนี่ย สอดเข้าไปใต้นี้เลยนะคะ ดึงออกมา ดึงเขาออกมา พอเส้นที่สอง ก็สอดตรงนี้เลยนะคะ ดึง พอมาเส้นสีแดง ก็สอดเข้าไปตรงนี้ คือก็จะสอดเข้าไปตามลายของเขาเลยนะคะ ดึงออกมาให้แน่นๆ เนี่ยค่ะ สอดไปทั้ง4เส้นเลย สอดไปเรื่อยๆจนปลายริบบิ้นของเราไม่สามารถที่จะสอดได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำการตัดออก เพื่อความสวยงาม ถ้าอันไหนยังสอดได้อยู่ก็ สอดต่อไปอีกนะคะ จนกว่าจะสอดไม่ได้ อันไหนสอดไม่ได้สั้นไปเราก็ตัดออก เพื่อความสวยงาม เนี่ยค่ะ ก็จะเสร็จแล้วได้ตะกร้อมาหนึ่ง ลูกหนึ่งชิ้น เนี่ยถ้าทำเป็นสีเดียวกันก็เป็นแบบนี้ ถ้า ใช้สองสีลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่วิธีการทำก็คือทำเหมือนกันเลยนะคะ เราก็จะได้เหรียญโปรยทาน เป็นตะกร้อ น่ารักน่ารักหนึ่งลูก เอาไว้ใช้สำหรับ งานบุญงานบวชนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะ แล้วถ้า เห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์หน่อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของประภัสสรไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปในครั้งต่อไป เดี๋ยวครั้งหน้าหน่อยจะมา ชวนเพื่อนๆพับอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะเป็นแบบไหน ฝาก ติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าขอบคุณค่ะ